จบคลิปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวรอจะตากผ้านะผ้าห่มอีกสองผืน <laughs> เหลือผ้าห่มอีกสองผืนนะทั้งนั่งทำคลิปทั้งไปตากผ้าให้เสร็จค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลัง ตากผ้านะคะทุกคน หากว่าวันนี้ใครนะกำลังทำให้คุณไม่สบายใจไม่พอใจในชีวิตนะ วันนี้ปู่ท้าวเวสสุวรรณน่ะ บอกผ่านจิตวิญญาณนะคะของครูนิดว่านะเรามาสวดมนต์กันแต่ครูจะพาสวดมนต์อ่าเป็นสมุดธรรมะที่กลัวมาจากวัดบัวขวัญนะ ครูก็จะพาคน เปลี่ยนความคิดจากข้างในก่อน แล้วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานคุณอยากได้เงินเท่าไหร่นะก็ขอให้คุณเชื่อว่าคุณจะได้แบบนั้นเนาะเดี๋ยว ซื้อน้ำมากินขอกินน้ำก่อนนะ อ่า พอคุณขอบคุณเงินขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วใช่ไหมให้คุณขอบคุณทุกอาชีพที่อยู่รอบข้างคุณแล้วใช่ไหมให้คุณขอบคุณสิ่งของทีเนี้ยเออ สมมติว่าเดินไปมาไหนมาไหนเจออะไรมันสร้อยเนี่ยขอบคุณสร้อยนี้ครูก็ไปซื้อเข้ามาเหมือนกันค่ะแล้วก็มีใส่แล้ว ก็เทวเรียกว่าเทวดาเพื่อนๆน่ะ พี่น้องที่เขารู้จักเราอ่ะเขาก็ว่าไม่ต้องใส่มันใหญ่ไปเดี๋ยวเขาหาว่าของจริงเขามาดึงมึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงไม่ต้องใส่แล้วก็ไม่ใส่นานนะเอาเอาไว้ใส่ เนี่ยเราใส่ซื้อมาเพื่อจะใส่ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะตอนที่เราใส่ อีกอันนึงอ่ะนะ เราก็เลยแบบเอามาใส่ใหม่นะเออแต่ว่าอาจจะไม่ใส่ไปขายของหรอกกลัวเขาเป็นห่วงเรานะก็เลยจะใส่ธรรมดาเดี๋ยวซักสร้อยนี้เอาใส่ชั่วคราวนะทุกคน สมมติว่านี่เราใส่ทองปลอมอยู่วันหนึ่งเรารวยขึ้น เรามีเป้าหมายว่าเราจะซื้อทองให้ตัวเองใส่สองสองบาทใช่ไหมสมมติว่าครูตั้งเป้าแบบนี้เนาะหรือทุกคน แล้วคุณจะกล้าใส่เหรอเออ อันนี้ในเรื่องของความกลัว วันนี้ เราจะขอพรท่านเพื่อให้เราได้ทรัพย์เราจะทำบุญให้ท่านตลอดเส้นทางชีวิตของเรา นะเราก็เชื่อไปเลยว่า ท่านน่ะจะส่งบริวารของท่านมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราใช่ไหมเราก็เชื่อไปเลยอืม อย่ามีความกลัวอะไรทั้งนั้น สวดมนต์เหมือนกัน ตอนนี้เราสวดแล้ว บางคนจะไม่กล้าสวดมนต์เพราะว่าอะไรรู้ไหมส่วนมากที่ครูได้ยินมานะอืม เขากลัวทำไม่ได้ เขากลัวทำไม่ได้ตามสัจจะ เพราะความกลัวล้วนๆเลยทุกคนที่ทำให้เราอ่ะไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆไม่กล้าลองผิดลองถูกในการทำอาชีพนั้นๆ ครูเชื่อว่าคนของครูเนี่ยกล้าคิดกล้าทำครูเชื่อว่าคนของครูลูกค้าของครูอ่ะ รักครูและครูก็รักทุกคนด้วยนะรักใน